อันเนื้อไก่ฉีกอ่ะแบบสวยๆเลย
ได้ค่ะไปมองได้นะคะ
เดี๋ยวขอชมทุเรียนแนะนำให้ครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ฝากแนะ พาดูหน่อยครับผมมีราคาเท่าไหร่บ้าง
แปดสิบห้าบาท
แปดสิบห้าบาทเนาะ
อันนี้แปดสิบห้าบาท
แปดสิบห้าบาท
จะเป็นสุกห่ามค่ะ
สุกหามเนาะ
ใช่ค่ะ ได้ไหมล่ะ
เออ
เนี่ยได้
หนึ่งสอง สวัสดีครับอยู่กับช่องลุงน้อย Channel นะครับวันนี้ลุงน้อยอยู่ที่ตลาดไทครับผมเดี๋ยวจะพาเพื่อนนะมาดูร้านเอสทุเรียนตลาดไทซอยยี่สิบสองนะครับผม ทุเรียนสวยราคาราคาถูกครับสวยๆเลยครับมาได้เลยครับอยู่ที่ซอยยี่สิบสองนะครับ นี่ครับ ไปเนี่ยครับมาได้เลยครับตามลุงน้อยมาเลยครับ อ่าสวัสดีครับเอาอย่างสวัสดีครับผมผมมาจากช่องลุงน้อย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
Channel ครับผมก็เดี๋ยวขอชมทุเรียนแนะนำให้ครับฝากเน้น
จ้ะ ได้ค่ะได้ค่ะ
พาดูหน่อยครับผมมีราคาเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้มีเบอร์สวยเนาะเบอร์สวยตอนนี้ค่ะค่ะ
จ้ะ อ่ะถือไว้ก่อน จ้ะ
ตอนนี้มีเบอร์สวยจ้ะ
เบอร์สวยนะครับนะ
เบอร์สวย
อืม มีราคาเท่าไหร่บ้าง
แปดสิบห้าบาท
แปดสิบห้าบาทเนาะ
อันนี้แปดสิบห้าบาท
แปดสิบห้าบาท
จะเป็นสุกห่ามค่ะ
สุกหามเนาะ
ใช่ค่ะเบอร์สวยสี่ห้าผู้เต็มเต็มแปดสิบห้าบาท
แปดสิบห้าบาทครับผม
จ้ะ ไซส์ตลาด
ไซส์ตลาดเนาะกำลังสวยประมาณสี่โลสามโล
จ้ะ สามโลถึงห้าโล
ห้าโลเนาะ
ครับ
แปดสิบห้าบาทราคาถูกเนาะ
ใช่จ้ะ ใช่ถูกแน่นอนค่ะ
ราคาถูกก็
เนื้อดีรับประกันเนื้อให้ร้านนี้รับประกันเนื้อให้
เนื้อดีเนาะ ของของที่ไหนครับนี่
อันนี้ของหลังสวนจ้ะ
หลังสวนอ๋อ
ชุมพรใช่ค่ะ
ที่เดียวกันกับที่อ่างทองเลย
ใช่ใช่ใช่แล้วก็จะม
จ้ะเดี๋ยวพาชมี
เบอร์รอง
เบอร์รองนะครับผมเท่าไหร่ครับโบ
อันนี้เบอร์รองแปดสิบ
อ่าสุกหามเบอร์รองแปดสิบเนาะ
ใช่ ค่ะ
กำลังดีเลยเนี่ยไซส์กำลังประมาณสองโลกว่านะ
ไซส์กำลังดี ใช่ค่ะสองโลนิดๆแล้วก็จะมีเบอร์เล็ก
แล้วก็แปดห้า เบอร์เล็กเนาะครับ
ได้ไหมล่ะ
เท่าไหร่ครับ
เบอร์เล็กเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบบาทอืม
ใช่ จะเป็นไซส์ตลาดเนาะ
สวยๆดูก่อนไซส์ตลาดครับผม
ราคาย่อมเยา
ราคาย่อมเยาเนาะ
ใช่
ถูกแล้วครับผมราคาถูกตอนนี้ถูกเยอะแล้วนะ อันนี้
อันนี้เป็นไซส์กลาง
ไซส์กลางเนาะ อันนี้ไซส์กลางครับผม
ลูกเราประมาณ โลแปดถึงสองโล
โล โลแปดถึงสองโล
ใช่ ไซส์กลางเจ็ดสิบค่ะ
ราคาเท่าไหร่ เจ็ดสิบบาทนะครับผมเจ็ดสิบบาท โลกว่าแล้วก็
แล้วก็จะมีเบอร์ตกไซส์
เบอร์ตกไซส์เนาะ
อันนี้จะเป็นตกไซส์ค่ะ
ตกไซส์นี่เท่าไหร่ครับ
ตกไซส์ราคาจะเท่าเบอร์เล็ก
อ่าอ่าเจ็ดสิบบาทไซส์กับโบ้เนาะ
เจ็ดสิบ ใช่ ใช่ค่ะแต่ภูมันจะสวย
ไซส์โบ้ใหญ่ใหญ่ไปเล็กไปเนาะ
ใช่ค่ะแล้วก็จะมีเบอร์หัว
เบอร์หัวเนาะ หัวเท่าไหร่ครับ
เบอร์หัวราคาเท่ากันจ้ะ
จ้ะ เท่าไหร่นะ
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบบาทเนาะ
ใช่ค่ะเจ็ดสิบบาท
โอเค
สำหรับลูกค้าที่ชอบแกะเนื้อ
ครับผม
จะเน้นเบอร์หัวเพราะว่าเออเหมือนผู้ใหญ่
อืม จ้ะ
ผู้ใหญ่กินเต็มคำจ้ะเนื้อดี
อ๋อนะครับเนื้อดีผมว่า กินแล้วอร่อยมาก
ทางร้านนี้รับประกันเนื้อทุก
อ่ะกัน แล้วก็เปิดกี่โมงครับอยู่นี่
<laughs> ไม่ใช่ ตอนที่นี่สาขาตลาดไทเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยเหรอ
ใช่
ก็
สามารถมาเลือกได้เลย
มาได้เลย มีราคาส่ง
อันนี้คือราคาส่งราคาราคายกเข่ง
ราคาส่งนะอืมขั้นต่ำเท่าไหร่ครับขายปลีก
ตอนแต่ถ้าเกิดคนงบน้อยห้าสิบโลเราก็ขาย
อืม ห้าสิบโลก็ขายนะขั้นต่ำห้าสิบโลนะครับผม
ใช่ ใช่ค่ะ
มาได้รับประกันเนื้อครับอร่อยมากครับ เนื้อของเอ่อของ อ่าถ้ำสิงห์เนาะถ้ำสิงห์ชุมพร
ทำสิ่งหลังสวนของชุมพรค่ะ
หลังสวนอ่า
ของใต้
ทุเรียนใต้เนี่ยมันหวานมันอยู่แล้วนะครับผม
ใช่ค่ะ
อ่ามี ก็พาชมหมดเลยเนาะ แล้วก็เรื่อย
ตอนนี้ก็จะเหลือแค่ประมาณสุกก็แค่นิดหน่อยเพราะว่าวันนี้วันอาทิตย์เนาะมันจะขายดี
จ้ะถูกได้เลย ใครดีเนาะ
ใช่ คนจะรีบซื้อของสุกไปขายวันนี้เพราะวันนี้เป็นวันหยุดเนาะ
ครับครับ นะ
ที่ตั้งเข่งข้างหลังส่วนมากก็จะเป็นสุกห่าม
ครับ สุกห้ามอืม
ใช่ อยู่ได้ประมาณ สองถึงสาม วัน
จ้ะ
สำหรับลูกค้าที่
ครับผม
อยู่ไกลแล้วก็
ลูกกา
ค่อยๆไล่ขอไป
ครับผม
จ้ะ
นะก็เดี๋ยวคัดให้พิเศษเลยสนใจโทรมาเบอร์เบอร์ไหนครับเบอร์นู้นเลยนะ
เบอร์นี้ได้เลยค่ะ ศูนย์หกสาม หนึ่งห้าหนึ่ง
จ้ะ
หกสี่สี่ ค่ะ S ค่ะ
อ่าโทรมาได้เลยตลอดตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับผมก็
ค่ะ
มีสาขาเดียวเนาะ
เอ่อ ตอนนี้ที่สาขาตลาดไทก็จะเป็นที่นี่
ตรงนี้ที่ตลาด ที่ที่เดียว
อ่า ลานผลไม้
ฤดูกาล
ฤดูกาลซอย
อ่ะ
ยี่สิบสอง ค่ะ
ยี่สิบสองท้ายซอยนะครับมาได้เลยนะครับรับประกันลุงน้อยแนะนำนะครับมาได้เลยอร่อยครับผมจ้ะไปชิมมาแล้วไปซื้อมาแล้วครับผม
ครับ ค่ะ
ลุงน้อยก็ขายตัวนี้อยู่นะ ขายทุเรียนชุมพรอยู่ หลังสวนรับรองอร่อยครับผม
ค่ะ ก็ยังไงก็ ถ้าเกิดมาเลือกซื้อหน้าร้านได้จะดีกว่านะคะ เพราะว่าตอนนี้นี่มิจฉาชีพระบาดหนักมากในกลุ่ม
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
ทุเรียนค่ะ
ครับผม
ราคาถูกเกินไป ก็น่ากลัว ถ้าเกิดมาซื้อหน้าร้านอย่างเงี้ย เรามีหน้าร้านเรามีรับประกันอยู่แล้ว
อ่า เราเห็นของรับประกันรับประกันเนื้อเนาะ
อืม ใช่ ใช่ เรารับประกันเนื้อ
เค็มพวกอะไรเค็มไหม
สามารถเคลมได้ค่ะ
อ่าเนื้อขาวเนื้ออะไรนะ
ถ้าเกิดเปิดมาอ่อนขาวเคลมได้
อืม อ่าแน่นอนครับผม
เอาทุเรียนมาที่ร้าน
มาแบบนี้ชัวร์ครับมาได้เลยนะอยู่ที่ตลาดไทคลองหลวงปทุมธานีครับผมเอสทุเรียนซอยยี่สิบสองครับผมรับประกันคุณน้อยยืนยันให้เสียงหนึ่งนะครับเนื้อดีครับสุดยอดครับผมชิมมาแล้วไปซื้อมาแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไปซื้อขายอะไร
ขอบคุณค่ะ
เป็นตันแล้วนะเอาไปเอามาขายจาก
โอ้ ใช้เยอะนะพี่เนาะ
อ่ะ
อืม
ก็เพิ่งขาย โอเค ฝากร้านหน่อยครับผม
ค่ะ ยังไงก็ขอฝากร้านเอสทุเรียนนะคะ
ครับผม
ร้านผลไม้นะคะ ฤดูกาลซอย ยี่สิบสอง นะคะ
จ้ะ
อยู่ท้ายลานค่ะ
จ้ะมาได้เลยครับ
เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมาได้เลยค่ะ
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ยังไงก็เจออ้อมแน่นอน
จ้ะน้องอ๊อฟเนาะ
จ้ะชื่ออ้อมจ้ะ <chuckles>
นี่คนสวยๆครับผม สวยๆมากเลย
ค่ะ
<laughs> นะคะทุเรียนสวยๆแบบนี้มาได้เลยนะครับอยู่ซอยยี่สิบสองเนาะร้านเอสทุเรียนครับเปิดทุกวันยี่สิบสี่ชั่วโมงเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะเปิดทุกวันค่ะ
จ้ะได้เลยตอนนี้ทุเรียนกำลังเยอะเนาะ
ตอนนี้ทุเรียนออกเยอะค่ะ แล้ว
ราคาถูกเนาะ
ราคา ราคาย่อมเยา
ราคาถูกย่อมเยาแน่นอนตอนนี้คนแห่กินทุเรียนเนาะ
ใช่ ใช่คนคนนิยมกินทุเรียนเพราะว่าตอนนี้ราคามันถูกด้วย
ราคาถูกมากเลย ถูกมากเนาะจ้ะก็เมื่อก่อน ขายยากหน่อยตรงนี้
ตอนนี้ตอนนี้
เนาะจะขายดียิ่งขายดีเนาะ
ใช่เพราะว่าราคาถูก
จ้ะมาได้เลยครับ ราคาถูกด้วยครับแนะแนะนำครับผมมาได้เลยนะ
ใช่ค่ะ
เอสทุเรียนครับผมตลาดไทนะครับผมนะ
ค่ะ
โอเคขอบคุณครับครับผมก็มาได้เลยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เชิญชวนแนะนำเลยครับลุงน้อยแนะนำเลยมาเลยเอสทุเรียนครับไม่ผิดหวังแน่นอนครับ เนื้อดีรับประกันครับผมเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับผมที่เอสทุเรียนครับผมโอเคลุงน้อยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ค่ะ
subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับลุงน้อยนะครับแล้วเจอกันที่ใหม่นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับขายดีๆนะครับผม
ค่ะ